สวัสดีครับอยู่กับผม Stupid tv นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Minecraft นะครับ ครั้งนี้เราจะลองใช้ดูว่า TNT หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกปะทะกับไอรอนโกเลมหนึ่งตัว นันบอกว่าอะไรนะ ใครจะฝ่ายเป็นฝ่ายชนะนะครับ ว่าไอรอนแน่ๆไปแล้วไงโอ้โหแหลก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 อยู่ไกลๆหน่อยเดี๋ยวแหลก
ไปไม่ถึง
เอาวะลุกสิลูก
ไปไม่ถึงว่ะ
ถึง แต่มันไม่นี่ว่ะ
ไปไม่ถึง เอาทะเลตรงล้อตรงนี้
วันลงมานะมาแล้วนะกับพงกับข้าวเสร็จแล้วนะนัน
โอ้ผิดพลาด
เขา
ฮะ
กินนะลูกนะ
อืม
ต้มไข่กับต้มจืดอะ
แป๊บนะครับ ผิดพลาด เอางี้ก็ได้
ดูแป๊บ ไปไม่ถึง
ข่วยถึงแต่มันไม่ระเบิด กูรู้แล้ว
ทดลองแม่งเลย
กูก็ว่างั้นอะ
กาแฟอยู่ในตู้เย็นน่ะ
ดูดิ
รอเออโทรศัพท์กูพังเรียบร้อยเลย อ้าว เตรียมตัว เฮ้ย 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 ใครชนะ อ้าว
<laughs>
ไอรอนโกเลมหายไปไหน ถ้ามันตายจริงๆมันต้องมีของดิ
โอเคตายละของมันกระเด็นไปโดนระเบิดเปล่า
แม่งหายไปไหนวะ
มันตายแล้ว
เอาเลยนะครับ ผลปรากฏว่า ที เอ็น ที ชนะนะครับ ตอนนี้ ที เอ็น ที ก็ชนะไปแล้ว
แต่ถ้าโกเลมหนึ่งตัวปะทะซอมบี้หนึ่งตัว อีกสิบสิบตัว
แพ้แน่ๆ
<laughs> กลัวซอมบี้นะ
เดี๋ยวก่อนมาอยู่ไหนวะเนี่ย โกเลมหายจริงดิ
ฝั่งนู้นปะเออฝั่งนู้นปะวะ
กูนึกว่ามันจะบิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเค แม่งชนะไปแล้วนะครับมาโอ้โห จุดเกิดกูยังอยู่ จุดเกิดกูไม่โดนระเบิด
<laughs>
เอาไงชาอะไรแม่ง
เอาซอมบี้
ไม่เอา นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า